ปีใหม่ปีนี้ไป ใส่บาตรที่ไหนมั่ง
โอ้ยก็ตามธรรมดาก็เนี่ยท้องสนามหลวงอะที่ ก็ต้องไปที่นั่นแล้วสถานที่เลื่อนเริงก็อยู่ที่นั่นเนี่ยนะปีใหม่
แล้วไปอ่ะ
ก็เนี่ยนะใกล้บ้านเรามาสนามหลวงรถมันแน่นก็ต้อง
รถราง
รถเอ้ย รถรางได้ยัง
ก็รถแน่น ก็มารถรางเนี่ย
รถราง
มารถราง
รถราง
ก็มาถึงก็ต้องมาสี่อะไรอะ
แยกสีอะไรสี่แยก
สายโยกไม่ใช่ แหมลืมพูดเพราะก็ต้องตะกัก
ไม่ใช่ตอนนี้
แม่ก็อยู่ที่เมืองการอยู่ไกลพูดถึงไทรโยคสีเสาเทเวศ
เป็นไตโยก
ใช่สีสาวเทเวศ
มาแค่นี้โอ้โห
ลืมไป
แล้ว
จำ
พอลงรถรางจากสีสาวเทเวศก็เดินมาสวนน้ำพร
ก็เดิน
อ๋อที่จะมาจัดงานเนี่ยเลยปีใหม่เนี่ยเลย
นั่นน่ะ นั่นน่ะละปีใหม่ก็พบกันทุกปีละ
เมื่อ ปีนี้รู้สึกเรางานถี่นะ เมื่อคราวที่แล้วไป2-3 วันนี้เองแหละคริสต์มาส
โอ้คริสต์มาสแล้วโอ้
เจ้า
โห
เพิ่งจบไปหยกๆโอ้โห
แหมเป็นไง
ดีลาดเท้าไฟโอ้โหแต่ละท่านแต่ละท่านอายุยังน้อย18กว่าๆทั้งนั้นน่ะแต่ว่าเติม50ทีหลังเนี่ย ต้องเติม50ทีหลังโอ้โหแต่ละท่านนี่โอ้โหลวดลายจริงๆได้อายหนุ่มๆสมัยนี้เต้นไม่เหมือนแล้ว
เป็นไง บนโยนเป็นไงบนโยน
แม่ เหลือเกิน
โอ้แต่เปลี่ยนคู่นะ
แล้วไม่มีเหนื่อย
ฮะ
ไม่มีรับรองไม่มีบอกว่าเต้นอีก100 เพลงยังได้ยังไหว
งั้นใช่ไหมโอ้โห
นะวันนี้ถึงเรียกเชิญมางานนี่งานไง
นี่จำนั่นได้ไหมซาเวียคุกัตจำได้ไหม
อะไรอ่ะ อ๋อได้ปีนั้นปีรัฐงานรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. 2496 ปีนั้นก็นางสาวอนงอัชวานนท์ได้แล้วก็มีนี่นะเราดนตรีเราไปเล่นแล้วก็มีซาเวียคูกัน
นะ
โอ้โห ตอนนั้นเฮอลาตินกันเหลือเกิน <laughs> ซาเวียเอาไอ้กองซิมโฟนีมาแล้วก็ตีจักจักจัก มันรู้สึก
โอ้เหลือเกินเหลือเกิน
เลยวันนี้ก็เลยจัดเป็นลาติน
มันจริงๆ
เรา
แบบลาเวียกูกัตแต่เราไม่ใช่ซาเวียกูกัตนะ
นั่นสิ ทำไงอ่ะ
ทำไม
ซาเวียกูกัต
นี่เข้าใจพูดวันนี้
เข้าใจ
เนี่ยตั้งอายุคบกันมาเนี่ย
ทำไมอ่ะเพิ่ง
เพิ่งพูด
พูดที่เมื่อกี้
พูดเป็นวันนี้ วันเนี้ย ได้เวลายัง
ได้เวลาแล้วนะเนี่ยคนจะมานะ
เราขืนพูดมากเราจะไม่มีเวลาที่จะ
ใช่
เพราะว่าเพลงมันเยอะเหลือเกินเนี่ยที่นัดกันมาเนี่ยไป
ใช่เอา
ไปอย่าไป อ้าว
โอ้โห เหลือเกินเหลือเกิน
ได้เวลาดีมาพอดีพอดี
วันนี้ก็
สวัสดีพอดีโอ้โหเจอกันดีครับสวัสดีปีใหม่ปีใหม่สวัสดีปีใหม่นะสวัสดีปีใหม่
ไหว้กันหรือยัง
ไหว้แล้วไหว้แล้วไหว้แล้ว
จะได้เชิญแขกประกาศเขามันจวนจะถึงเวลาแล้ว
เชิ ญแขก นั่นสินั่นสิ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ของไทยเรา ผมก็อยากจะย้อนหน่อยเมื่อครั้งที่แล้วเราก็ได้เชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ผู้ มีความชำนาญในการลีลาศนะทุกจังหวัด ทุกจังหวะนะและก็ทุกจังหวัดนะมันใกล้ๆกันนะฮะนะแล้ววันนี้เราก็ได้เชิญท่านมาอีกนะเพราะว่าท่านรู้สึกว่าท่านขมักเขม้นแล้วก็โลโกลืมความเฒ่าไม่ใช่แก่นะลืมความเฒ่านะของเก่าลืมหมดตอนนี้เป็นรุ่นหนุ่มกระเตาะสาวกระแตกนะทั้งนั้น วันนี้ก็ เป็นการที่เราเชิญมา ในงานปีใหม่เดี๋ยวเราจะเล่นเพลงติดต่อกันไปเรื่อยฮะว่ามันไม่มีจังหวะใหม่ๆแปลกๆมาเสนอท่านให้ท่านได้เต้นรำอย่างชุ่มฉ่ำใจแต่สำหรับเพลงแรกนั้นผมคิดว่าจะได้อัญเชิญเพลงพระราชทานพรปีใหม่ซึ่งขอให้ท่านผู้แขกผู้ มีเกียรติทั้งหลายได้กรุณาเชิญขึ้นแล้วร้องเพลงร่วมกับวงดนตรีเป็นเพลงแรกเลยนะครับอันนี้
เชิญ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  แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วย
ครับแล้วก็ร้องเพลง ปีใหม่ด้วยนะครับขอเชิญเลยครับ สวัสดีครับ เป็นไงฮะรู้สึกว่า ตอนนี้ได้เหือกันนะฮะเพราะว่าเต้นรำติดต่อกันไป หลายจังหวะเหลือเกินนะฮะรู้สึกว่าท่านจะแข็งแรงขึ้นมาเพราะว่าได้เหงื่อได้ใครนะฮะเอาละตอนนี้ผมมีจังหวะแปลกๆที่จะมาเสนอให้ท่านได้อย่างสนุกสนานกันเต็มที่แต่ ในจังหวะแรกนี้ก็จะเป็นจังหวะที่เราเลิกเล่นไปนานแล้วนะควรที่นำมาเล่นกันใหม่เพราะตอนนี้ไม่ค่อยมีเลยครับจังหวะเมอเรนเก้ครับขอเชิญท่านเต้นรำแล้วก็ฟังเพลงเมอเรนเก้ แมวกับหนูครับเชิญครับ เป็นไงครับเมอเรนเก้นะ ฮะรู้สึกว่า จะเต้นรำกันน้อยไปหน่อยนะเป็นจังหวะเก่าแต่เรานำมาเล่นเพื่อให้ครบเครื่องของจังหวะราตินที่เราจะเล่นในการลีลาศและการเต้นรำเพราะจังหวะ เก่าๆนี่แหละครับหายากแล้วก็หายไปนานแล้วอีกจังหวะนึงครับคิดว่าจังหวะนี้ท่านคงจะเต้นรำได้ผมจำได้ว่าเมื่อปีพ.ศ. 2486 สว่างสงครามโลกครั้งที่สองเรามีเต้นโชว์นะคองก้าครับอันนี้แหมวงทรัพย์สินเขาเล่นเหลือเกินนะดูมันจะคุณกันซีนาประภานี่เต้นคองก้าแล้วก็ยังมีของดุริยะโยธินมีของสุนทราภรณ์ที่เต้นคองก้าเอาละครับต่อไปนี้ฟังเพลงในจังหวะคองก้าแล้วก็ช่วยกรุณาออกมาเต้นให้เต็มฟลอร์หน่อยนะ <laughs> อย่าลืมเชิญ แต่รู้สึกว่าคองก้าเป็นจังหวะที่ชอบอกชอบใจมากนะฮะออกมาเต้นกันเต็มฟลอร์เลยอีกครับอีกเพลงนึงครับแต่นี้ก็จะเป็นจังหวะคาริโซคุณนครจะเป็นคนร้องครับ <laughs> อ้าว เชิญได้ครับคาริโซครับ มาโอ้โห นครเหลือเกินนะ เล่นเพลงภาษาจีนเลยครับ <laughs> เอาเจี๊ยะเจี๊ยะเข้ามาร้องให้ท่านได้เต้นกัน <laughs> รู้สึกว่าอิ่มหนำสำราญกันดีนะ ตอนนี้ก็จะเป็นจังหวะ ที่แปลกนะครับก็ท่านก็คงจะเต้นกันได้มากแล้วก็จังหวะนี้ก็ริบร็อกนะครับขอเชิญเด็กๆออกมาถือไม้กระบอกแล้วเพลงนี้มีการให้รางวัลนะครับใครเต้นสวยงามที่สุดจะมีรางวัลฮะ <laughs> ตอนนี้ก็ขอให้ท่านที่มีอายุต่ำที่สุดไม่เกิน20นะแล้วบวกอีก50ข้างหลัง เป็นคนเต้น <laughs> เอาหนูเอามาไม้ เอาแค่ไหนก่อนเอากระเถิบ รู้สึกว่าในการเต้นครั้งนี้จะเข้าตากรรมการทั้งหมดแล้วได้รับแล้วฮะเข้าตากรรมการชนะเลิศทั้งหมดเลยครับนะฮะคือยก ยังกระโตโจ้ยกชั้นปีนั้นเลยฮะนี่ก็ยกหมดแล้วเรียกว่าได้รางวัลชนะเลิศทุกคนเอาละครับเพลงต่อไปนี้เป็นประเพณีของไทยเราเมื่อ